ถ้าเลขนี้มาตัวนี้ ข่อยจะเฮ็ดบุญใหญ่เลยพี่น้อง หกตัวนี้ ปิดถนนเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ ปิดถนนอีหลี เลี่ยงเลยจ้าพี่น้อง ปิดถนนเลี่ยงเลย เลี่ยงคนทั้งหมู่บ้านเลยจ้า นี่ ถ้ามาตัวนี้นะคะ ทั้งหกตัวนะคะ สองตัวสามตัวบ่เอา เอาหกตัวเลยจ้า ปิดถนนเลี่ยงจ้า นี่ ปิดหมู่บ้านเลยพี่น้อง ปิดถนนบ้านข่อยนี่ละ นี่ละ สามสี่หลังก็ปิดเอาสามสี่หลังนี่ละพี่น้อง ถ้ามาตัวนี้นะคะ นี่ สาธุ ถืกนะแม่เนาะ สาธุ คันลูกถืกนี่ ลูกสิซื้อตั๋วเครื่องบินให้สามีกลับมาอยู่เมืองไทยเลย ลูกได้เลขมาจากภูทอกจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นลูกหลานของเมืองหนองคายบึงกาฬเนาะจ้ะเนาะ ได้เลขมาจากภูทอกนะคะ ที่เฮาไปขึ้นภูทอกมาถึงชั้น 7 เนาะจ้ะพี่น้อง ถึงชั้น 7 เลยนะคะ ให้ถืกเด้อ ลูกข้าจะได้มีเงินต่อชีวิต ให้สามี ซื้อตั๋วเครื่องบินให้สามี กลับมาเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่ หลังจากที่เฮาไปขึ้นภูทอกมา เฮาก็ได้เลข แล้วก็ได้ไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ตามนี้จ้ะ ตามนี้พี่น้องจ๋า